สวัสดีทุกท่านนะคะ หวานมาแล้วค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ จะชวนทุกท่านที่ติดตามชมเรื่องนี้กันอยู่นะ สืบคดีลับยอดอัยการหญิงนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูแต่ว่าอยากจะฟังแล้วก็รู้เรื่องราวคร่าวๆไปก่อนนะคะ รวมทั้ง spoil ต่างๆเนาะได้เลยค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็นำแสดงโดยคุณดิลบา แล้วก็คุณถงต้าเหวยนะคะ ร่วมด้วยดาราเจ้าบทบาทอีกหลายๆท่านเลยค่ะสำหรับคดีนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเน้นไปที่คดีเรื่องราวของฉ้อโกงแล้วก็เกิดบนโลกไซเบอร์นะคะซึ่งมันเป็น pattern เดียวกับที่เกิดในประเทศไทยเลยค่ะยิ่งดูก็ยิ่งขนลุกนะคะแล้วก็พอเห็นเบื้องหลังของไอ้กลุ่มอาชญากรรมพวกนี้คือพวกที่เป็นอาชญากรนะคะมันมีวิธีการหลอกลวงอะตั้งแต่เริ่มต้นของการหาคนไปทำงานให้มันเลยนะคะคือเข้าไปแล้วไม่ได้ออกง่ายๆค่ะเพื่อนๆมีการทรมานมีการอบรมให้ก็จริงแต่ว่าก็เป็นการแบบบีบบังคับจิตใจแล้วก็ทำร้ายร่างกายเป็นอย่างยิ่งนะคะก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่ตกเป็นเหยื่อค่ะเพราะว่าอยากได้งานทำแล้วก็หลงเชื่อในโฆษณาที่ดูดีนั่นเองนะคะว่าเป็นงานออนไลน์บ้างอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีประโยชน์มากๆค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะได้ดูกันเอาไว้นะคะตอนนี้นะคะหวานก็ตามมาถึงตอนที่16แล้วแล้วก็ทางด้านของกลุ่มนางเอกของพวกเรานะคะทั้งอัยการแล้วก็ร่วมมือกับทางตำรวจก็คือกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ประเทศนะคะเขาเรียกว่าประเทศ F นะคะแต่ที่เราดูในเรื่องนะคะฉากต่างๆมันคล้ายๆกับที่ฟิลิปปินส์ไหมเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์แต่ก็น่าจะอยู่ในแถวๆโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าทางด้านกลุ่มของรัฐนะคะคืออัยการกับตำรวจไปที่ฟิลิปปินส์แต่ว่าบริษัทหุ้ยเฉียนนะคะโดยตัวแทนก็คือมู่เอินนะคะที่คุณหานตงแสดงนะคะเขาเดินทางมาที่ไทกัวนะคะก็คือมาประเทศไทยค่ะโอ้ยตายแล้ว <laughs> ทำให้มีความสงสัยว่าจะเป็นเหล่าเอหรือเปล่าตัวโกงหรือเปล่านะคะแต่ไม่แน่เพราะว่ามีคนอื่นที่ดูแล้วน่าจะเป็นเหล่าเอมากกว่าคือเหล่าเอนี่คือตัวร้ายอ่ะน่าจะเป็นเจ้าจีข่ายมากกว่านะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรกันบ้างท่านที่ติดตามเรื่องนี้กันอยู่ทีนี้เรามาอัปเดตพล็อตเรื่องก่อนนะคะคือในเรื่องเนี่ยมันมีทั้งคดีหลักแล้วก็คดีรองคดีรองก็คือสะสางกันไปเรื่อยๆคดีที่จบได้เร็วๆแล้วก็คดีหลักก็คือเริ่มต้นของเรื่องนะคะซึ่งอันนั้นก็คือการเสียชีวิตของนักศึกษาชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าซือเสี่ยวหูค่ะซือเสี่ยวหูนั้นเป็นลูกชายของจ้านเหมยนะคะเขาฆ่าตัวตายไปเนื่องจากติดเกมออนไลน์แล้วก็โอ้โหเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ถูกนะคะตามทวงหนี้สุดๆเลยเช่นเดียวกันค่ะดังนั้นนะคะผู้เป็นแม่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มันต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกนะคะก็เลยเอาไปขึ้นศาลค่ะก็ฟ้องนะคะหุ้ยเฉียนกรุ๊ปนั่นแหละซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของเกมซึ่งไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องราวของ ของการป้องกันนะคะไม่ให้เกิดรูปแบบของการฉ้อโกงเพราะว่าการที่ลูกชายเนี่ยฆ่าตัวตายเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินเยอะนั่นเองแล้วมันเป็นเกมออนไลน์ที่เหมือนถ้ามันมีเงินเข้าไปเกี่ยวข้องมันก็เป็นเรื่องราวของการพนันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในการฟ้องครั้งนี้นะคะ จ้านเหมยผู้เป็นแม่เนี่ยก็คือล้มเหลวค่ะผิดหวังนะคะคือไม่ชนะนั่นเองน่าสงสารเนาะแล้วคุณแม่ก็แสดงได้ดีดีนะคะดูแล้วคือเงินน่ะก็ไม่มีครอบครัวไม่ได้รวยมากนะคะก็คือเป็นแบบคนธรรมดาธรรมดาที่ส่งลูกชายเรียนมหาวิทยาลัยนี่แหละค่ะก็หวังว่าลูกชายจะจบมาแล้วก็เป็นความหวังดูแลต่อไปอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วก็มาฆ่าตัวตายไปก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยในครั้งเนี้ยก็เลยแพ้คดีค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอันนี้มันเป็นคดีหลักค่ะคุณแม่ยังไม่หยุดความพยายามนะคะยังมีความมุ่งมั่นที่จะทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการฟ้องอีกนะคะเอาเป็นว่าเรามาดูประเด็นกันก่อนว่าทำไมในครั้งนี้คุณแม่นะคะถึงฟ้องแล้วแพ้นะคะก็คือ1ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าไอ้เกมนั้นน่ะมันจำเป็นที่จะต้องเล่นไหมก็คือเกมนั้นนะคะมันอยู่ที่ตัวผู้เล่นว่าจะเล่นหรือไม่เล่นคือเกมก็ไม่มีความสามารถที่จะไปบังคับให้ผู้มาเล่นหรือผู้ไม่เล่นนะคะอันนี้ก็คือตามที่เขาพูดกันบนศาลนั่นแหละซึ่ง ไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าไอ้เกมจากบริษัทหุ้ยฉวนเนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้ซือเสี่ยวหูนะคะไปแบบฆ่าตัวตายมันไม่มีหลักฐานเอกสารเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นพวก paper พวกเอกสารนะคะไม่มีนะตรงนี้แม่ไม่มีค่ะก็ทนายไม่เก่งด้วยแหละ <laughs> ทีนี้นะคะตัวของลูกชายนั้นก็เหมือนจะมีอาการ แบบเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าด้วยหรือเหมือนเป็นมีความผิดปกติทางจิตนะคะคือมี อะไรดีนะมีบุคลิกอะที่แตกต่างกันเหมือนคนสองบุคลิกแล้วก็คิดนะคะคิดก็บางทีก็คิดมาทางนี้อีกหน่อยก็เปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตนั่นเองค่ะแม้ว่าจะมีใบรับรองนะคะการวินิจฉัยจากการแพทย์เนี่ยเข้ามาร่วมเป็นหลักฐานอยู่ด้วยแต่ก็สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าการติดเกมนั้นเป็นปัจจัยหลักมากกว่าเงื่อนไขที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะนั่นก็คือกล่าวอีกในก็คือว่าการเล่นเกมนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องป่วยเพราะผู้ป่วยก็ไม่ได้มีแต่ผู้ป่วยเท่านั้นที่เล่นเกมมันมีคนทั่วไปที่เล่นเกมได้เพราะฉะนั้นเกมของหุ้ยฉวนนี้ไม่จำเป็นที่แบบว่าเธอจะมาเล่นแล้วป่วยหรือว่าคนป่วยจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการไม่ได้เล่นเกมเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีสุขภาพดีอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางทนายของบริษัท ฮุ่ยฉวนกรุ๊ปนะคะก็คือตีกลับมานั่นเองค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะการเจ็บป่วยถึงแม้ว่าจะมีใบรับรองแพทย์ว่าป่วยทางจิตก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขานั้นจะฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนซะที่ไหนล่ะก็เห็นได้ชัดว่านะคะไม่มีเหตุผลที่จะระบุสาเหตุทั้งหมดของการฆ่าตัวตายของสื่อเสี่ยวหูเนี่ยว่ามันเป็นผลกระทบนะคะมาจากต้นเหตุคือฮุ่ยเฉียนกรุ๊ปโดยตรงเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีหลักฐานที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2นะคะก็คือฮุ่ยเฉียนกรุ๊ปนั้นน่ะได้เตรียมพร้อมกับไอ้ปัญหาเนี้ยไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะแล้วเขาก็รู้ด้วยนะไอ้แบบทั้งทีม Marketing นะคะแล้วก็ทั้ง R&D เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกมเนี้ยออกมาสู่ตลาดจะต้องเป็นที่ฮิตแน่ๆเลยคำว่าฮิตก็คือจะต้องเกิดการเสพติดจากผู้เล่นอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าคือฝ่าย Engineer R&D เขาก็มั่นใจมากว่าเกมของเขามันดีไงแล้วในเกมพวกนี้มันก็จะมีการให้ซื้อเป็น option โน่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็เกิดการเสียเงินเสียทองกันขึ้นมาค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะในช่วงเวลาของการพัฒนาเกมเนี่ยของทางฮุ่ยฉวนกรุ๊ปนั้นก็จริงๆแล้วทางด้านของคุณหันตงนะคะตัวละครที่รับบทตัวนี้เป็นผู้ที่ดูแลการออกแบบพัฒนาเกมค่ะเขานะคะได้พูดออกมาด้วยว่าเขามีระบบต่อต้านการเสพติดของเยาวชนอยู่นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเขาโฆษณาออกไปค่ะนั่นก็คือแพลตฟอร์มนะคะได้ลดความเป็นไปได้ของการติดอินเทอร์เน็ตของเยาวชนดังนั้นเนี่ยหากวัยรุ่นเข้าสู่เกมด้วยวิธีอื่นๆเช่นการเปลี่ยนบัญชีการเข้าสู่ระบบการผ่านข้อมูลของผู้อื่นนะคะก็เป็นสิ่งที่แบบว่า เป็นสิ่งที่แพลตฟอร์มก็คือฮุ่ยเฉียนกรุ๊ปไม่สามารถจะดูแลได้ค่ะณจุดนี้ก็คือทางฮุ่ยฉวนนั้นให้เหตุผลว่าทางเขามีมาตรการออกมาแล้วนะก็คือระบบต่อต้านการเสพติดเกมส์ของเยาวชนนะคะจะมีการกำจัด จะมีการจำกัดนะคะคือ limit เวลาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีนะคะผู้เล่นเกมที่ติดเกมมากๆก็สมัครไว้หลายๆ Account พอ Account นี้หมดเวลาในการเข้าเกมแล้วเขาก็ login ผ่าน Account อื่นเข้ามาเล่นได้ซึ่งก็ทางฮุ่ยฉวนก็ตีตกไปว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทางฮุ่ยฉวนนั้นจะไปควบคุมผู้เล่นได้นะคะณจุดนี้ก็เลยโดนตีตกไปอีกเป็นประเด็นที่2ค่ะแล้วก็มาถึงประเด็นที่ว่าซือเสี่ยวหูนี้นะคะเป็นในรูปแบบของเยาวชนแล้วไม่ใช่ผู้เยาว์อีกต่อไปแล้วคือเขาอายุ18ปีเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถในการที่ จะคิดแล้วก็เลือกทำทุกอย่างได้อย่างอิสระเพราะฉะนั้นนะคะทางแพลตฟอร์มฮุ่ยฉวนนั้นก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อการกระทำของ ของสื่อเสี่ยวหูเพราะว่าเขานั้นไม่ใช่ผู้เยาว์อีกต่อไปแล้วแล้วก็ไม่มีภาระผูกพันที่จะต้องรับผิดชอบต่อผู้เล่นดังกล่าวนะคะแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ออกมาอีกนะคะว่าคือคอมเมนต์ออกมาว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยควรมีความสามารถในการแยกแยะความถูกความผิดแล้วก็ต้องมีวินัยในตนเองก็คือจัดสรรเวลาในการเล่นเกมในตนเองได้นะคะสำหรับตัวเองจุดนี้ก็เลยทำให้อีกแล้วค่ะถูกตีตกไปสำหรับประเด็นที่ว่า โจมตีหุ้ยเฉียนต่อระบบการต่อต้านการเสพติดเกมของเยาวชนนะคะต่อมานะคะประเด็นที่3ที่โดนทนายความของทางหุ้ยฉวนนั้นนะคะจัดการคือโต้กลับไปทางฝ่ายของคุณแม่ก็คือว่าก็บอกว่าแม่นั้นไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงพฤติกรรมของลูกชายได้คือสำหรับข้อนี้ก็คือว่าตอนที่ทนายของทางหุ้ยฉวนนะคะเป็นตัวแทนในการถามคำถามของคุณแม่ถามคำถามคุณแม่ไปเนี่ยคุณแม่ตอบในเรื่องราวเกี่ยวกับเชิงลึกของพฤติกรรมของลูกชายไม่ได้เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้อยู่กับลูกตัวติดกันตลอดเวลาคือลูกโตแล้วอะค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะในสิ่งที่แม่ไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็คือไม่สามารถจะเข้าไป พูดถึงพฤติกรรมการติดเกมของลูกได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็ทำให้ทางฝ่ายทนายของบริษัทเกมหุ้ยฉวนนะคะก็ตีตกตรงนั้นไปค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณแม่รู้ว่าลูกป่วยทำไมถึงแบบไม่ดูแลให้ดีงั้นก็แสดงว่าคุณแม่มีความประมาทเลินเล่อในการดูแลเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกป่วยล้มป่วยเนี่ยคนที่จะต้องรับผิดชอบแบบไม่ใช่หุ้ยเฉียนกรุ๊ปแต่ว่าต้องเป็นคุณแม่นั่นแหละเพราะแม่เป็นแม่ไงแม่ก็ต้องรับผิดชอบต่อการทั้งป่วยของลูกถ้าลูกป่วยทางจิตอะไรแบบนี้ปล่อยให้วิ่งหนีออกจากบ้านไปฆ่าตัวตายได้ยังไงนะคะโอ้ยโดนแบบตีกลับไปอีกจากทนายความของทางหุ้ยฉวนซึ่งไอ้คำพูดเหล่านี้นะคะก็ทำให้คุณแม่รู้สึกเสียใจมากๆเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่โหดเหี้ยมนะคะเพราะว่าในใจของแม่น่ะคือเขารักลูกมากๆแล้วคือที่แม่พูดอ่ะมันเป็นเรื่องจริงค่ะคือลูกนั้นติดเกมมากเกินไปนะคะแล้วก็เกมเนี่ยมีความหลอกลวงมีเรื่องราวของรวมแบบของพนันออนไลน์อะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะด้วย3ประการข้างบนนั้นนะคะก็เลยทำให้นี่แหละค่ะการฟ้องครั้งแรกของแม่นะคะที่ฟ้องหุ้ยฉวนนั้นก็ไม่ชนะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า ต้องหาหลักฐานที่มันแน่นกว่านี้นะคะแต่ก็โชคดีมากๆเลยเพราะว่าคดีนี้ของคุณแม่นะคะเป็นคดีความที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่หน่วยงานของอัยการแล้วก็ตำรวจของทางเขตมณฑลเนี่ยกำลังให้ความสนใจเลยค่ะเพราะว่ามันนะคะมีเบื้องหลังมาจากหุ้ยฉวนกรุ๊ปนี่แหละเพราะว่าคนที่เป็นตัวใหญ่สุดๆนะคะเหล่าเอเนี่ยอยู่ในนี้แน่นอนค่ะแล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะที่ช่วยหาหลักฐานสุดๆเลยนั่นก็คือ ทางตัวของจางเสี่ยวเป่ยค่ะ จางเสี่ยวเป่ยนี้นะคะเป็นเพื่อนแบบว่าเพื่อนสนิทเพื่อนรักเลยกับเสี่ยวหูนี่แหละแล้วเขาก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็พยายามที่จะทำให้ฮุ่ยฉวนกรุ๊ปเนี่ยคือกระตุ้นให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรล่ะให้เกิดแบบ หนึ่งก็คือเจ๊งก็เจ๊งได้เจ๊งไปสองให้เกิดความสูญเสียที่สมเหตุสมผลขึ้นมานะคะก็คือในเมื่อมันเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ประโยชน์จากความเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดแล้วตัวเองก็ไปเหมือนกับไปประจานนะคะต่อแบบตอนไลฟ์อยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วฮุ่ยฉวนกรุ๊ปเนี่ยมันเลวอย่างไรนะคะรวมถึงแบบว่าย้ำไปอีกกับเคสที่มีคนฆ่าตัวตายเนื่องจากเนี่ยแหละเนื่องจากไอ้แพลตฟอร์มของบริษัทฮุ่ยฉวนกรุ๊ปนะคะก็คือจางเสี่ยวเป่ยก็กระโดดลงไปบนสะพานจากสะพานสูงลงแม่น้ำไปเลยนะคะเหมือนกับแสดงตัวว่าฆ่าตัวตายเพราะว่าไอ้บริษัทนี้แหละนะคะทีนี้ค่ะไม่บริษัทเนี้ยฮุ่ยฉวนกรุ๊ปเนี่ยมันได้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายระดับแบบศาสตราจารย์เลยนะคะก็คือท่านศาสตราจารย์หลัวเจียงเสี่ยวนั่นเองหลัวเจียงเสี่ยวนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ของนางเอกอยู่ด้วยเอาง่ายๆค่ะแต่เคยนะคะคือนางเอกนี่เป็นลูกศิษย์เป็นศิษย์เก่ามาก่อนแต่ว่าเป็นอาจารย์ที่เก่งมากๆแล้วก็ใช้วิชาความรู้มาช่วยนะคะฮุ่ยฉวนอีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้บริษัทฮุ่ยฉวนนั้นมีความแข็งแกร่งนะคะในเรื่องการป้องกันตัวเองที่เป็นบทบัญญัติในทางกฎหมายนี่แหละค่ะต่อมานะคะทิศทางการสืบสวนในภายหลังเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับทางหน่วยอัยการแล้วก็ตำรวจแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอันหนีกับเหอลู่หยวนนะคะก็แบบได้แบบเอาบันทึกนะคะบันทึกการดำเนินการเฉพาะแล้วก็บัญชีของ Account ต่างๆที่เกี่ยวกับเกมเนี่ยมาศึกษากันอีกในทีมนะคะเอามาดูแล้วก็พบว่ามันมีเงื่อนงำแล้วก็มีข้อมูลซึ่งเป็นคำใบ้อะเยอะแยะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะมีซ่อนอยู่ภายในเกมนั่นแหละค่ะไอ้ที่ซ่อนอยู่ในเกมนั้นหมายความว่าข้อมูลบางอย่างมันมีผลกับทางแบบทางจิตวิทยาเนาะซึ่งณจุดนี้นะคะเพื่อนๆจะได้รายละเอียดที่โอ้โหมีประโยชน์มากๆเลยถ้าเกิดว่าเข้าไปดูนะคะคือมันจะเหมือนกับการเชิญชวนการโน้มน้าวนะคะมันเป็นเนี่ยเรื่องราวของจิตวิทยาจริงๆไม่อย่างนั้นน่ะไม่มีการที่แบบโอนเงินเข้าไปให้อะไรหรอกนี้แล้วค่ะถ้าเกิดว่าไม่สามารถโน้มน้าวเราได้เราก็ไม่โอนเงินจริงไหมคะแต่นี่มันเก่งมากเลยมัน ในเกมในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันสามารถจะชักจูงเราได้ทำให้เกิดการทำธุรกรรมได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะโอ้โหมูลค่าเป็นแบบโอ้พันๆล้านนะคะสำหรับเงินที่มัน สะพัดอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็เป็นดาบสองคมนะคะแล้วตอนนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลยเป็นยุคของการพัฒนา Wi-Fi แล้วก็อินเทอร์เน็ตโลกไซเบอร์แพลตฟอร์มต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆไปได้รวดเร็วมากเลยนะคะมันมีดาบมันเป็นดาบสองคมนะคะด้านหนึ่งก็คือโอเคให้ความเพลิดเพลินแล้วก็มีประโยชน์ต่อประชาชนมากๆคือมันสะดวกสบายไงแต่ว่าเราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันก็เป็นอะไรที่พวกเหล่าอาชญากรมันจับจ้องตาเป็นมันเลยเพราะว่าพวกมันสามารถจะก่อให้เกิดอาชญากรรมใหม่ที่ร้ายแรงแล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็อย่างรวดเร็วเพราะว่ามันเป็นโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะหวังพึ่งแต่อัยการหวังพึ่งแต่ตำรวจไม่ได้นะพวกเราจะต้องปรับปรุงความคิดแล้วก็ระมัดระวังตัวเองให้มากกว่านี้ไม่ไปตกหลุมพรางของเครือข่ายที่มันแบบงอกขึ้นอย่างกับถั่วงอกได้เร็วขนาดนี้ทุกๆวันนะคะเอาล่ะจบประเด็นของคุณแม่จ้านเหมยไปในการฟ้องครั้งที่1เพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเสี่ยวหูลูกชายนะคะซึ่งเดี๋ยวคดีนี้เดี๋ยวทางอัยการนะคะก็คืออันหนีของพวกเราเนี่ยจะเป็นผู้ฟ้องต่อไปในช่วงท้ายๆเรื่องหวานคิดว่าเพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีหลักแล้วก็ต้องมีการรวบรวมหลักฐานที่ต้องให้มัดแน่นแล้วก็ต้องเป็นรูปธรรมที่สุดนะคะมาดูตัวเต็งของเหล่า A กันบ้างค่ะไอเหล่า A นะคะก็คือตัวการที่มันคอยส่ง เรื่องราวอะไปให้กับทางหน่วยของอาชญากรรมที่มันนั่นแหละมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนมันเป็นผู้ลงทุนเหมือนมันเป็นที่ปรึกษาใหญ่เลยนะคะเหมือนมันเป็นตัวการเลยอะ่ะคือบอกไปว่า มีคนจากทางรัฐคนไหนไปทางรัฐบาลนะคะส่งใครไปอะไรแบบเนี้ยนอกจากนั้นแล้วมันยังส่งแบบมันสามารถจะเอาข้อมูลนะคะว่าอย่างเนี้ยอันหนีเนี่ย คือคนเนี้ยจะเป็นอัยการเป็นตัวแทนของมณฑลที่จะไปสืบเรื่องนี้นะจะไปแบบว่าลุยลังของพวกมันที่ประเทศ F อะไรอย่างเงี้ยคืออันหนีนะคะกับตำรวจกับ เหอลู่หยวนของพวกเรายังไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเลยค่ะเพื่อนๆข้อมูลนะคะมันรั่วไปถึงโน้นแล้วอะมีทั้งรูปของอันนีมีทั้งแบบว่าตำแหน่ง ชีวิตครอบครัวคือมีทุกอย่างเลยมีข้อมูลทุกอย่างส่งไปที่โน่นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะโอ้มันทำงานกันเร็วมากเลยค่ะตัวเต็งนะคะคนที่เป็นแบบไอ้เหล่าเอเนี่ยที่เป็นตัวโกงแบบสุดๆนะคะเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังตอนนี้ตัวเต็งหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าจีข่ายเนาะเจ้าจีข่ายเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ส่งข้อมูลของอันหนีนะคะไปให้กับกลุ่มอาชญากรไอ้ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ข้างนอกประเทศมันนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันก็จะหลอกทั้งประเทศจีนด้วยกันเองแล้วก็หลอกในประเทศอื่นๆด้วยที่มันไปตั้งฐานอยู่นะคะนั่นแหละน่าจะมีนะคะเจ้าจีข่ายแล้วก็มีเสี่ยวมู่เอินนะคะตัวเต็งนะตัวเต็งแล้วก็มีท่านประธานเลยนะคะก็คืออินหุยเฉียนเลยแล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นกัวหงเจียงนะคะนี่แหละค่ะมันต้องเป็น4คนนี้ไม่คนใดก็คนหนึ่งนะคะเหล่าเอก็ยังคงกลายเป็นปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของละครเรื่องนี้นะคะสืบคดีลับยอดอัยการหญิงค่ะก็ไอตัวร้ายมันต้องออกมาทีหลังนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกัวหงเจียงเนี่ยกัวหงเจียงนี่เป็นเจ้านายของนางเอกไม่ใช่เหรอทำไมหวานถึงเอามารวมอยู่กับผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเป็นเหล่าเออ่ะเพราะว่า <laughs> คือหวานรู้สึกว่าคนที่จะรู้ข้อมูลของหน่วยงานของรัฐได้ลึกขนาดนี้มันจะต้องเป็นคนที่อยู่ในหน่วยงานของรัฐเลยแหละหวานก็มีความรู้สึกว่า คุณเฟิงเล่ยเนี่ยเขาไม่เคยเล่นเป็นคนดีอันนี้หวานเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมคะแต่อันนี้หวานก็ไม่มั่นใจเนาะเดี๋ยวเราต้องรอดูไปเรื่อยๆแต่ข้อสังเกตก็คือ1ทำไมข้อมูลที่เป็นเชิงลึกอ่ะของหน่วยงานรัฐบาลโดยเฉพาะสายสืบนะคะที่ส่งไปอยู่กับกลุ่มของพวกคนเลวพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกแก๊งหลอกลวงอะไรพวกนี้ทางโน้นมันจะรู้ได้ยังไงแล้วรู้อย่างละเอียดด้วยนะคะถึงเรื่องราวของชีวิตนะคะครอบครัวมีใครบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็เอาไว้อีกคนหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ในละครโทรทัศน์ที่เราเห็นผ่านหน้าจอตอนนี้เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่เจ้าจีข่ายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องรอดูต่อไปเพราะว่าอย่างเจ้าจีข่ายจะไปเอาข้อมูลเชิงลึกของแบบ ในข้าราชการของรัฐในระดับมณฑลมาจากไหนนะคะเอาละไม่เป็นไรค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของอัยการนะคะให้อัยการนางเอกของพวกเราเนี่ยเป็นตัวเอกในการเดินเรื่องเลยค่ะก็ถือได้ว่านะคะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆเพราะว่าเรื่องอื่นๆนั้นจะใช้ตำรวจนะคะเป็นหลักในการเดินเรื่องแล้วอัยการก็คือค่อยเข้ามาทีหลังตอนอยู่ในศาลถูกไหมคะแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เราจะได้เห็นแบบโอ้อัยการนะคะสุดๆเลยค่ะทำงานบางทีเรายังงงเลยเอ๊ะอัยการต้องลงไปเองด้วยเหรอมันเหมือนเป็นหน้าที่ของหน่วยสายสืบของทางตำรวจนะคะแต่เราก็เห็นแล้วว่าอัยการก็ไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นหน่วยเป็นตัวแทนหน่วยนะคะเพื่อไปหาเบาะแสที่สำคัญแล้วก็นอกจากนี้แล้วจะมีผู้ช่วยตามไปตลอดนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าก็ปลอดภัยในจุดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามเวลาไปถึงประเทศหรือว่าไปถึงแหล่งที่ข้อมูลมันรั่วไหลไปแล้วอ่ะมันก็เกิดอันตรายได้ทุกวินาทีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องพักหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเครื่องไฟฟ้าเนาะตอนไปวันแรกที่ไปถึงประเทศ F นั้นนะคะอะไรก็ใช้ไม่ได้ค่ะยกเว้นนะคะมันมีเครื่องไอ้ดักฟังอ่ะอยู่ใต้โต๊ะอันนั้นแหละทำงานได้อย่างเดียวนะคะภายในห้องอะไรอย่างงี้ก็ ดูแล้วก็ขำๆดีนะคะไฮไลท์ของเรื่องนี้นะคะหวานว่าก็เป็นเรื่องราวของคดีที่มันเกิดขึ้นบ่อยนะปัจจุบันแล้วก็โอ้โหเงินสะพัดสุดๆเลยนะคะบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์มของเกมไอ้โลกไซเบอร์เนี่ยเงินสะพัดมากๆเกมพนันออนไลน์คาสิโนอะไรต่างๆนะคะถ้าควบคุมไม่ดีนะคะเดี๋ยวนี้ผู้ร้ายมันเก่งค่ะ <laughs> ผู้ร้ายมันก็คง engineer เหมือนกันนะคะ มันก็สามารถที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์ของมันไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็เรื่องราวของผีภายในก็ยังมีอยู่คำว่าผีภายในก็คือมันต้องมีคนในหน่วยงานของรัฐบาลนี้แหละที่จะต้องร่วมมือนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้พวกมันหลุดรอดจากคดีความอะไรต่างๆเนี่ยมาตลอดเวลานะคะอันนี้ขอเรียกว่าผีภายในหน่วยงานของรัฐละกันค่ะนอกจากนี้แล้วเราจะได้เห็นนะคะในเรื่องนี้คือการทำงานแบบประสานงานกันระหว่างคือจีนกับต่างประเทศนะคะว่าเขาทำงานประสานกันอย่างไรระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะเพราะว่าไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์ของพวกโลกไซเบอร์ที่มันตั้งเป็นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าพวกพนันออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่ในประเทศที่ <laughs> คือมันไม่ได้อยู่ในจีนเอาง่ายๆถ้าเราพูดตามละครนะคะคือมันก็ไปตั้งอยู่ที่อื่นก็เหมือนเคสของไทยไทยมันก็ไปตั้งคนที่มาหลอกไทยส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่กัมพูชาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็แน่ไปกว่าเดิมค่ะมันกล้ากว่าเดิมอีกนะคะมันคงมั่นใจในอะไรหลายๆอย่างก็มีที่ถูกจับได้ใช่ไหมที่เป็นเอเย่นแบบที่อยู่ในเมืองไทยก็โดนจับได้ เรียบร้อยไปแล้วนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของเครื่องดักจับสัญญาณโทรศัพท์ตัดสายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะสอดแทรกสัญญาณของพวกมันเข้าไปโอ้มันเก่งค่ะเพื่อนๆสุดๆเลยนะคะทีนี้การสอบสวนแล้วก็การรวบรวมพยานหลักฐานนั้นมันยากเพียงใดเราก็จะได้เห็นในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก็คงได้เห็นภัยแบบแค่นิดๆน่ะได้เห็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะต้องเป็นเรื่องราวของ IT เนาะ ในการจับหลักฐานพวกนี้แต่ว่าทางตำรวจกับทางอัยการเนี่ยที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศก็เพราะว่ามันจะต้องไปให้ถึงแหล่งนะคะที่ตั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ถึงแหล่งที่มีการ train อะอบรมเลยนะคะเพื่อนๆมีการจ้างคนมาอบรมวิธีการทำผิดกฎหมายวิธีการพูดโน้มน้าววิธีการทวงหนี้ มีหมดเลยนะคะเราจะได้เห็นในเรื่องนี้แต่ว่าชีวิตที่น่าสงสารเราก็ได้เห็นเช่นเดียวกันเพราะว่าคนที่ติดกับในการที่หางานทำแล้วก็ไปเจอกับไอ้กลุ่มพวกนี้นะคะก็จะถูกนำไปขังเอาไว้ค่ะในห้องที่แบบว่าโอ้โหสภาพความเป็นอยู่แย่มากๆแล้วถ้าเกิดใครนะคะพยายามจะติดต่อตำรวจหรืออะไรผ่านทางคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันจะโทรผ่านระบบนะคะมันก็จะเอาแบบว่าไปทรมานค่ะไปตีไปซ้อมเอาไปทำแบบงานแบบสกปรกสกปรกคำว่างานสกปรกคือไปเขาเรียกอะไรอะไปขุดโน่นนี่นั่นน่ะเหมือนกับทำอุโมงค์เลยนะคะเพื่อนๆคือชีวิตน่าสงสารจริงๆเลยสำหรับคนที่หลงเข้าไปในตรงนั้นแล้วออกมาไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าเขาอยากจะออกมาเท่าไหร่โอ้โหมันเป็นชีวิตจริงมากๆเลยหวานว่ามันน่าจะประมาณนี้แหละเพื่อนๆที่ฟังหวานอยู่อาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วละครอะไรมีแต่เรื่องแบบว่าหนักอกหนักใจอะไรอย่างนี้ต้องคิดตามใช่ไหมอ๋อไม่ค่ะเพื่อนๆในเรื่องนะคะมันก็จะมีฉากแบบว่าให้เราได้ยิ้มให้เราได้หัวเราะให้เราได้ผ่อนคลายสลับสลับกันไปนะคะเพราะว่า ในทีมอย่างตอนเนี้ยอันหนีของพวกเราไปนะคะเดินทางไปกับทีมตำรวจก็คือเหอลู่หยวนเนี่ยคือคุณเหอลู่หยวนตอนนี้ก็ตามจีบอันหนีของพวกเราสุดๆเลยนะ <laughs> แล้วคู่นี้ว่าอยู่ใกล้กันก็จะมีความน่ารักก็คืออ่ะเดี๋ยวเอาน้ำให้เดี๋ยวเอาโน่นนี่ให้แล้วก็คอยบอกกันและกันว่าให้ระวังนะไปตรงนั้นก็ระวังนะแล้วก็พอโหมดเข้าทำงานทั้งคู่ก็มีความเคร่งขรึมแล้วก็พูดจากันในลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ในการร่วมมือกันทำงานแก้ไขคดีนะคะแต่พอพวกเขาแบบใช้ชีวิตในเวลานอกราชการแล้วเขาก็กินข้าวเขาก็ดื่มแบบมีชีวิตน่ะมันแบบมีให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะรวมทั้งลูกทีมของพวกเขาด้วยมันก็เป็นอะไรที่ผสมผสานกับคดีความที่เราได้เห็นนะคะก็ไม่เรื่องนี้ไม่ได้เครียดค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินอยู่ในข่าวนะปัจจุบันนี้ในเมืองไทยหวานก็ดูบ่อยๆนะคะเอาล่ะก่อนจะจบนะคะหวานสรุปเรื่องราวของไอ้ตัวคนเลวก่อนไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะเจ้าจีข่ายนะคะเป็นคนเลวแน่นอนคนนี้เขาเป็นผู้ที่ดูแลเหมือนกับเป็นผู้จัดการทั่วไปของฮุยเฉียนไอ้กรุ๊ปเนี่ยแหละค่ะเขามาถึงจุดนี้นะคะด้วยการวางแผนอย่างรอบคอบแล้วก็การแบบทำงานหนักจริงๆนะคะแต่ว่าเขามีเจ้านายแล้วเขาต้องประจบไอ้ตัวนั้นก็คือเจ้าของอะ <laughs> เขาชื่ออะไรนะอินนะคะอินฮุยเฉียนอันนั้นเป็นเจ้าของเป็น investor เลยนะคะสำหรับไอ้บริษัทฮุยเฉียนกรุ๊ปเนี่ยแหละค่ะทีเนี้ยเจ้าจีข่ายเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับทางอันหนีอย่างไรก็คือเพื่อนสนิทของอันหนีนะคะก็คือหลี่อี้ถังเนี่ยเป็นแฟนเป็นคนรักซึ่งรักแฟนมากคือรักเจ้าจีข่ายมากๆเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลี่อี้ถังเนี่ยเป็นทนายที่มีความยุติธรรมในใจมากๆเลยค่ะหวานก็ยังเชื่อว่าเดี๋ยวพอเธอรู้นะคะว่าเจ้าจีข่ายเนี่ยอยู่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมบนโลกไซเบอร์เดี๋ยวเธอจะต้องเป็นผู้ที่รวบรวมหลักฐานช่วยอันหนีนะคะในการแบบว่าฟ้องร้องแล้วก็โค่นไอเนี่ยฮุยเฉียนกรุ๊ปลงให้ได้ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแต่ก็ต้องดูอีกแหละว่าชีวิตของหลี่อี้ถังนะคะจะอยู่รอดจนถึงตอนจบหรือเปล่าแต่ก็ลุ้นให้อยู่ถึงตอนจบเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เจ้าจีข่ายน่ะมันเป็นคนเลวเพื่อนๆมันถึงมันจะบอกว่ามันรักหลี่อี้ถังก็จริงแต่ว่ามันเอานมอะให้ดื่มนมผสมยานอนหลับทุกคืนเลยเพราะว่าหลังจากที่หลี่อี้ถังหลับไปแล้วเนี่ยมันจะได้ออกไป ห้องทำงานแล้วก็ไปแบบว่าสั่งการทางคอมพิวเตอร์ไงมันติดต่องานตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ทำให้หลี่อี้ถังนะคะคนที่มันบอกว่ามันลากหลังเนี่ยแหละดื่มยานอนหลับทุกคืนเลยค่ะ <laughs> โอ้ยน่ากลัวจริงๆนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีใครติดตามเรื่องนี้กันอยู่บ้างเอ่ยชอบตรงไหนบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้สามารถจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาคุยกับแอดวานได้ผ่านทางช่องคอมเมนต์นะคะแล้วก็อยากรู้ประเด็นไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะสืบคดีลับยอดอัยการหญิงก็สามารถที่จะเขียนบอกแอดวานได้เดี๋ยวแอดวานจะรวบรวมทำเป็นคอนเทนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านแข็งแรงสวัสดีค่ะ